สวัสดีค่ะ ตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะ ในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้วันนี้ไปจนถึง 24 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส แต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ โดยจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศแห้งกันด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และทะเลอันดามันนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนั่นเองค่ะ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งและควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะคะ